ถ้าเป็นดวงคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง random นะคะ มาดูไพ่กำลังบอกอะไรคุณเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะ ขอ keyword หน่อยนะคะ วันนี้ how to ฟังดวง <laughs> อ่ะ อัศวินถือดาบนะคะ keyword ทางจิตวิญญาณแล้วกันวันนี้นะคะ คือ โอเคนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นอัศวินถือดาบ มันจะเกี่ยวข้องกับเหมือน การเดินทาง การไม่ใช่การเดินทาง การเดินหน้าอย่างมุ่งมั่นเพื่อค้นหาความจริงนะคะ หรือถ้าเป็นบทบาทก็จะคุณอาจจะเป็นคนที่กำลังแบบ take action นะคะ เพื่อแสวงหาความยุติธรรมบางอย่างให้กับตัวเองอยู่ก็ได้ นะคะ ถ้าเป็นแบบทั่วไปเลยเนี่ย คุณกำลังเข้าสู่นะคะ การที่ เผชิญกับบางอย่างเพื่อที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ นานา หรือว่า ห้ำหั่นความสำเร็จก็ได้นะคะเป็นไพ่ เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก นะคะ ที่คุณจะจัดการจะก้าวข้ามผ่านต่างๆ นานา เพราะว่ามันเป็นพลังด้วยนะคะ อ่ะ มาดู อะไรกำลังบอกคุณ นะคะเก้าคทานะคะ คุณกำลังแบบมีวิริยะอุตสาหะนะคะ ทุ่มเทอย่างมากๆนะคะ อย่างเช่น คุณกำลังทำบางอย่าง แต่คุณทุ่มเทอย่างมากๆ อย่างเช่นการงานนะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆ นานา ของคุณนะคะ รวมมาถึง ความน่าเชื่อถือนะคะ ความเสมอต้นเสมอปลายความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ย มันสำคัญกับคุณมากๆเลย นะคะ แล้วก็ เป็นช่วงที่แทบจะไม่มีเวลานะคะ ที่จะใส่ใจเรื่องอื่นเลย อาจจะทำงานหนัก อาจจะเป็นช่วงที่ไม่อยากจะสุงสิงกับใครนะคะ เป็นช่วงที่ เหมือนคุณโฟกัสนะคะ กับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าของคุณอย่างเดียว บางครั้งก็ได้ไม่ได้หันหลังหรือว่า ไปมองสิ่งใดเลยอะนะคะ คุณโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่บางทีนะคะ ถ้าไพ่อย่างเงี้ยเกิดขึ้นคุณอาจจะแบบ พักบ้างเบรกบ้าง มองถึงโอกาสที่มันเกิดขึ้นรอบด้านบ้างก็จะดีเหมือนกันนะคะ Three of Wands ขึ้นมา โอเค มีข่าวดีกำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ ข่าวดีจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนะคะ ทุกเรื่องอย่างเช่น คุณรอคอยสิ่งใดล่ะ ความสัมพันธ์หรอ การงานนะคะ ความคืบหน้าหรือความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างเร็ววันคำว่าเร็ววันแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่อันนี้คือเร็ววันคือไม่ได้เกิน 3 เดือนแน่นอนนะคะ อ่ะ หนึ่งในนั้นจะเป็นข่าวในเรื่องของความรักนะคะ หรือใครสักคนนะคะกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนกัลยาณมิตร หรือคำว่าเนื้อคู่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคู่ สไตล์แบบ twin flame อย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้สิ่งที่คุณโฟกัสหรือว่า มุ่งหวังนะคะ ตั้งใจต่างๆ นานาเนี่ยนะคะ คุณกำลังแบบ take action กับมัน โอเค เราไปดูต่อ คุณกำลังแสวงหาอะไร คุณจะเจอกับความจริงไหม Five of Swords นะคะ Five of Swords มันเป็น ความขัดแย้งบางอย่างนะคะ คุณอาจจะเผชิญกับคำว่าอย่างเช่น ความขัดแย้งกับผู้คนนะคะ หรือว่าไม่ได้รับความร่วมมือนะคะ จากใครสักคนหนึ่ง หรือว่าการถูก ผิดแผน ผิดนัดนะคะ เลื่อนนัด หรือว่า ผิดใจกันน่ะ เอาตรงๆมันเป็นคอนฟ lict มันเป็นแบบไม่ได้ร่วมตกลงกับเธอนะ ประมาณนั้น เอ๊ะ ไม่ได้ร่วมตกลง เอาใหม่ ก็ทะเลาะแหละ คืออ่ะสมมุติว่านัดไว้ไม่มาอะไรอย่างนี้เนาะ หรือเป็นไปได้ว่า ตัวเราเองอาจจะเหมือนเผชิญนะคะ กับอัตตาของตัวเองก็ได้นะคะ อัตตาตัวตนอีโก้ของตัวเองก็ได้นะคะ ว่ามันสัมพันธ์กัน ไพ่ขึ้นมา ถ้ามันเกิดสิ่งนั้นให้พังทลายอัตตา อีโก้ของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะเจอกับคำตอบ คุณจะเจอกับความจริงนะคะ ให้ทลายอีโก้อัตตาของตัวเองซะสองใบนี้มาประกบกันนะคะ แล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตามหา นะคะ ถ้าใครที่แบบว่าอ่านเส้นทางสายจิตวิญญาณคุณจะแบบว่าเข้าใจกับสิ่งที่หมอโบพูดนะเนาะ เอาละค่ะ อันนี้ King of Swords ขึ้นมานะคะ เอ๊ะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรใช้ความคิดเยอะหรือเปล่า ใช่หรือไม่ <laughs> เหมือนตัวเราเองจะ ใช้ความคิดวิเคราะห์นะคะ หรือว่าใช้การตัดสินใจเยอะพอสมควรนะคะ เหมือนใช้ปัญญาเพื่อสร้างแบบกฎระเบียบสร้างความยุติธรรมอย่างเงี้ย นะคะ อย่างเช่นเหตุผลความจริงอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ เราใช้สิ่งนี้แหละ แต่เราก็ต้องพังทลายอัตตาอีโก้ด้วยนะคะ อ่ะ ไพ่ก็บอกว่าคุณมาถูกทางแล้วนะ ไม่ว่าสิ่งนี้มัน จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันท้าทายขนาดไหน แต่ทุกอย่างนะคะ ที่คุณมาถึงจุดๆนี้มันมาถูกทางแล้วค่ะ You on the right path แล้วก็ โอกาสกำลังมาค่ะ โอกาสนี้จะเป็นโอกาสที่แบบจักรวาลได้ยื่นนะคะ ได้ยื่นให้คุณเลย เป็นโอกาสที่ดีมาก โดยเฉพาะในเรื่องของ แรงบันดาลใจนะคะ หรือว่าประกายไฟ โอกาสจากจักรวาลนะคะ ที่เข้ามาหาคุณเนี้ย มันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะคะ คุณอาจจะได้รับโอกาสอย่างไม่คาดฝันในเรื่องของโปรเจกต์การงาน whatever ต่างๆ นานา แต่ สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ ไพ่ก็บอกออกมาชัดเจนเลยนะคะ ว่าการทุ่มเท ของคุณเนี่ย มันเป็นการทุ่มเทไปสู่ความสมบูรณ์แบบค่ะ คุณกำลังเข้าสู่ความสมบูรณ์แบบ เหมือนจัดการสะสางอะไรต่างๆ นานานะคะ เป็นอะไรที่มันดีมากๆนะคะ keyword ของจิตวิญญาณวันนี้ก็คือ เหมือนคุณกำลังหาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความจริงนะคะเผชิญนะคะท้าทาย และไพ่ก็ขึ้นมาว่านะคะเผชิญหน้า นะคะกับอัตตาอีโก้แล้วก็พังทลายอัตตาอีโก้นั้นออกไปซะนะคะคุณมาถูกทางแล้ว ขอให้คุณโชคดีที่เจอคลิปนี้ขอให้เป็น how to ที่ดีสำหรับคุณนะคะ love love ค่ะ